สวัสดีครับผมชยาอินทเสนขออนุญาตอธิบายขยายความเกี่ยวกับมาตรฐานที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพนะครับในตัวบ่งชี้ที่ 1 การบริหารงานด้านวิชาการ การบริหารงานด้านวิชาการนะครับในตัวบ่งชี้นี้จะประกอบไปด้วย 9 ประเด็นการพิจารณาซึ่งใน 9 ประเด็นการพิจารณานี้นะครับจะเป็นกระบวนการเกี่ยวกับงานด้านวิชาการทั้งหมดเลยซึ่งมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการอย่างเช่น สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาการจัดการเรียนการสอนการจัดกระบวนการเรียนรู้การวัดและประเมินผลรวมถึงระบบประกันคุณภาพภายในนะครับการวิจัยและก็การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวบ่งชี้นี้นะครับเราเลือกประเด็นการพิจารณาประเด็นที่ 6 มาเป็นตัวแทนของตัวบ่งชี้นี้นะครับซึ่งในตัวประเด็นพิจารณาที่ 6 นี้ก็คือพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลติดตามและควบคุม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพนะครับ ซึ่งในระบบการประกันคุณภาพการศึกษานั้นก็จะมีอยู่2ส่วนย่อยด้วยกันคือเป็นเรื่องของระบบประกันคุณภาพภายในแล้วก็ระบบการประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ทีนี้ในเรื่องของระบบประกันคุณภาพนะครับในตัวบ่งชี้ตัวนี้มีประเด็นพิจารณาที่6นะครับก็จะมีในอยู่2ระดับด้วยกันคือระดับปฐมวัยแล้วก็ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเกณฑ์การประเมินนะครับเกณฑ์การประเมินตัวนี้ก็จะมี5ระดับคุณภาพเหมือนกับตัวบ่งชี้ตัวประเด็นอื่นๆเหมือนกันนะครับซึ่งในระดับคุณภาพที่5นี้นะครับ เขตพื้นที่จะได้ระดับคุณภาพที่5จะต้องมีการจัดทำฐานข้อมูลนะครับมีการจัดทำแผนมีการส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตามนะครับตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพการศึกษานะครับ คำว่าการจัดทำฐานข้อมูลนั่นหมายความว่า ในเขตพื้นที่ของเรามีโรงเรียนกี่แห่งโรงเรียนแต่ละแห่งมีกระบวนการวิธีการทำดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ละโรงเรียนมีอยู่กี่โรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพในแต่ระดับระดับดีระดับดีเยี่ยมหรือปรับปรุงนะครับมีกี่โรงเรียนนะครับรวมถึงการจัดทำฐานข้อมูลเกี่ยวกับ การเข้ารับการตรวจสอบหรือการประเมินจากหน่วยงานภายนอกหรือสมศนะครับมีกี่โรงเรียนในรอบปีที่ผ่านมาหรือว่าในผลการประเมินในรอบที่1 2 3 4ที่ผ่านมามีกี่โรงเรียนที่ผ่านการประเมินนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเป็นฐานข้อมูลที่เขตพื้นที่จะนำมาใช้ประกอบในการพิจารณาหรือประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการนะครับ ทีนี้พูดถึงการจัดทำแผนเมื่อเรามีฐานข้อมูลแล้วนะครับเราก็มาจัดทำแผนว่าเราจะมีแผนการดำเนินงานในการติดตามช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนในพื้นที่ในสังกัดของเราอย่างไงนะครับลักษณะของการจัดทำแผนอาจจะแบ่งออกเป็นลักษณะ เป็นกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนหรือว่าเป็นรายโรงหรือว่าเป็นภาคเป็นตามพื้นที่ตามอำเภออย่างนี้นะครับการจัดทำแผนออกไปติดตามหรือจะยึดเอาตามว่าโรงเรียนไหนมีความพร้อม ที่จะเข้ารับการประเมินตรงนี้เราก็ขึ้นอยู่กับสภาพและบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับ ในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่ของเรานะครับก็จะมีพื้นที่ที่แตกต่างกันมีสภาพบริบทมีศักยภาพที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเขตพื้นที่เองก็จะต้องสะท้อนให้ออกมาให้เห็นว่าการส่งเสริมสนับสนุนในแต่ละกลุ่มโรงเรียนอย่างเช่นอาจจะเป็นกลุ่มโรงเรียนที่มีความพร้อมหรือกลุ่มโรงเรียนแบ่งตามขนาดเล็กกลางใหญ่ใหญ่พิเศษเรามีรูปแบบแนวทางวิธีการส่งเสริมสนับสนุนอย่างไรนะครับมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้เขตพื้นที่ก็ควรที่จะสะท้อนออกมาให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งเขตพื้นที่ที่จะได้ในระดับ5นั่นนะครับจะต้องมีกระบวนการในการจัดทำฐานข้อมูลการจัดทำแผนการส่งเสริมสนับสนุนนะครับที่ชัดเจนนะครับเป็นระบบมีขั้นตอนอย่างต่อเนื่องและมีแนวทางที่เป็นแบบอย่างได้คำว่าแนวทางเป็นแบบอย่างได้นั้นหมายความว่าเมื่อเราทำแล้วเราสามารถที่จะ เผยแพร่ขยายผลหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานอื่นหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าใจง่ายเข้าถึงได้ง่ายและนำไปใช้ในการประยุกต์ใช้ปรับใช้กับพื้นที่แต่ละบริบทให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นั่นคือโรงเรียนที่จะเขตพื้นที่ที่จะได้ในระดับ5นะครับในส่วนของระดับ4 3 2 1นะครับก็จะไล่ระดับลงมานะครับในส่วนของระดับ1นะครับก็คือกระบวนการในการจัดทำแผนการจัดทำฐานข้อมูลนะครับการส่งเสริมสนับสนุนอันนี้ไม่ครอบคลุมแล้วก็ขาดความชัดเจนนะครับ ระดับคุณภาพแต่ละระดับที่เขตพื้นที่จะได้รับนั่นนะครับถามว่าเราพิจารณาจาก วิธีการกรอกข้อมูลของเขตพื้นที่ว่าเขตพื้นที่กรอกข้อมูลได้มีความละเอียดนะครับมีความชัดเจนมีความเชื่อมโยงกันได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการกรอกข้อมูลของเราเพื่อที่จะไปพิจารณาในระดับคุณภาพนั้นนะครับ ก็เริ่มจาก keyword ที่สำคัญที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตะกี้นี่ครับว่าการจัดทำฐานข้อมูลของเรามีรูปแบบแนวทางวิธีการยังไงนะครับเราจะจัดทำฐานข้อมูลโดยโรงเรียนของเราสมมุติว่าโรงเรียนของเรามีอยู่100โรงใน100โรงเนี่ยแต่ละโรงมีฐานข้อมูลอะไรที่จะเป็นข้อมูลเพื่อประกอบในการตัดสินใจในการที่จะไปพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับเราอาจจะดูที่ ข้อมูลพื้นฐานเรื่องจำนวนบุคลากรศักยภาพของบุคลากรนะครับ อย่างเช่นมีครูครบตามวิชาเอกหรือเปล่า หรือว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรอบปีที่ผ่านมาใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไง พัฒนาการขึ้นหรือเปล่านะครับ รวมถึงว่าในเรื่องของการประเมินตนเองนะครับ มีความครอบคลุมหรือเปล่า แนวทางการประเมินเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลการดำเนินงานนะครับ ตามการจัดทำฐานข้อมูลนี้มีแนวทางหรือมีผลสัมฤทธิ์ออกมายังไงบ้างนะครับ รวมถึงปัญหาอุปสรรคและก็ข้อเสนอแนะนะครับ จากนั้นเมื่อเราทำฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เรามีการทำแผนยังไงบ้าง ซึ่งแผนตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยใน2ส่วนคือในระดับการศึกษาปฐมวัยกับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบางโรงเรียนนะครับ ก็จะจัดการเรียนการสอนทั้งระดับปฐมวัย แล้วก็ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งอาจจะมีความเหมือนและความต่างกันก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขตพื้นที่ต้องสะท้อนออกมาให้เห็นว่าการจัดทำแผนในระดับปฐมวัยกับการศึกษาขั้นพื้นฐานแตกต่างหรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อมาการส่งเสริมสนับสนุนเช่นเดียวกันว่า การส่งเสริมสนับสนุนในระดับของปฐมวัยกับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ บางแห่งบางพื้นที่นะครับ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับ คิดว่าในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานกับปฐมวัยเนี่ย กิจกรรมโครงการอาจจะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับให้มีความสอดคล้องเหมาะสมนะครับ กับระดับช่วงวัยนะครับ ในส่วนของกระบวนการติดตามตรวจสอบช่วยเหลือโรงเรียนในสังกัดนะครับ ในเขตพื้นที่หลายแห่งนะครับ อาจจะมีแนวทางวิธีการที่แตกต่างกันตามแล้วแต่ศักยภาพแล้วก็ความพร้อมนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของเครือข่ายโรงเรียนนะครับ แล้วก็มี คณะกรรมการขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ รวมถึงอาจจะมีลักษณะเป็นอำเภอนะครับ หรือบางเขตพื้นที่อาจจะมีการ ติดตามประเมินผลช่วยเหลือแบบ แลกเปลี่ยนแบบไขว้กันนะครับ แต่ละผู้รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่อาจจะไปดูพื้นที่นี้สลับปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อที่จะได้นำเอาความรู้หรือว่าสิ่งแตกต่างมาพัฒนาปรับใช้ให้มีความเหมาะสมนะครับ เมื่อท่านทำกระบวนการทั้งหมดผ่านมาเริ่มจากการทำฐานข้อมูล การจัดทำแผน การติดตามตรวจสอบการช่วยเหลือแล้ว เราต้องมีการสรุปผลนะครับนำสรุปผลว่าจากการดำเนินงานของเราผลการดำเนินงานเป็นยังไงในภาพรวมนะครับ ผลการดำเนินงานของเราได้สำเร็จไปกี่โรง ติดขัดอยู่กี่โรง มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับทำออกมาเป็นลักษณะของเป็นสรุปรายงานให้เห็นภาพรวมของเขตพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งแนวทางการดำเนินงานการตามระบบประกันคุณภาพนี้ก็ยึดเอาตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ประกาศไว้ณ วันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2561 นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของในระบบ ประกันคุณภาพแนวใหม่ที่มีแนวทางการดำเนินงานไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ทีนี้เอกสารหลักฐานที่เขตพื้นที่จะต้องส่งในระบบหรือว่าแนบเข้ามาเป็นเอกสารประกอบเพื่อประกอบการพิจารณาในการที่จะพิจารณาว่าเขตพื้นที่จะได้ระดับคุณภาพ 5 4 3 2 1 นะครับ ก็คือมีรายงานการสังเคราะห์นะครับรายงานการสังเคราะห์ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพ.ศ. 2562 ถามว่าทำไมเราต้องเอาปี 62 นะครับ เพราะว่าเราต้องการดูความต่อเนื่องนะครับดูความต่อเนื่องว่าผลการดำเนินงานในปี 2562 นั้นนำมาสู่การปรับปรุงพัฒนาแก้ไขนำมาใช้ในปีพ.ศ. 2563 หรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้เราจะต้องเห็นความต่อเนื่องความเชื่อมโยงนะครับนอกจากนี้โครงการกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบประกันคุณภาพในเขตพื้นที่ของท่านมีโครงการอะไรลักษณะของโครงการเป็นยังไงกลุ่มเป้าหมายการดำเนินงานได้บรรลุตามวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรนะครับ รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนนะครับในระบบประกันคุณภาพการศึกษาทั้ง2ปีคือปี 2562 แล้วก็ 2563 นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินงานนะครับ เราจะเห็นว่าการดำเนินงานของเกี่ยวกับการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษานะครับเขตพื้นที่จะดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องทุกปีทุกปีนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเขตพื้นที่เองก็คงทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับทีนี้ในส่วนของถ้าท่านทำความเข้าใจตามแบบ หรือเครื่องมือที่เราให้ท่านกรอกนะครับยังไม่เข้าใจนะครับท่านสามารถไปดูในเล่มรายงานคู่มือมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่พ.ศ. 2560 ได้นะครับจะมีคำอธิบาย คำสำคัญต่างๆไว้อย่างชัดเจนนะครับครับในส่วนของการอธิบายขยายความเพิ่มเติมนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับในส่วนของประเด็นการพิจารณานะครับครับขอบพระคุณมากครับ